สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าพวกหนังฝรั่งเนี่ยหนังฝรั่งโดยเฉพาะพวกหนังฮอลลีวูดเนี่ย เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเขาใช้แต่รถยี่ห้อ Chevrolet อ่ะมี Ford ด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่หลักๆที่ผมเห็นก็คือ Chevrolet อ่ะเห็นใช้บ่อยมาก ก็เป็นรถสัญชาติอเมริกันแหละนะครับเป็นหลักเลยนะครับไม่ค่อยเห็นคือผมไม่ค่อยเห็นพวกรถยี่ห้อโตโยต้าฮอนด้าฮุนได MG หรือว่ามิตซูบิชิอะไรอย่างเงี้ยมาสด้าอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับคือผมสังเกตมาหลายเรื่องละ เท่าที่ผมดูพวกหนังฝรั่งเนี่ยเขาใช้แต่พวกเชฟโรเลตอ่ะไปทางฟอร์ดบ้างอะไรเงี้ยคือแต่เห็นหลายเรื่องเลยที่หนักไปทางเชฟโรเลตอ่ะเยอะมากเลยเยอะเยอะมากๆเลย เยอะเลยก็ว่าได้นะแปลกใจมากว่าเชฟโรเลตเนี่ยบ้านเราอ่ะแทบจะไม่นิยมเลย ทั้งเชฟโรเลตทั้งฟอร์ดใช่ไหมครับเออยิ่งหนังเรื่องนะถ้าเป็นหนังเรื่องที่ไปถ่ายทำในยุโรปอย่างเงี้ยเขาก็จะหนักไปทางเบนซ์เนาะเออทางเบนซ์เนาะเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะหนังแอคชั่นที่เกี่ยวกับการคุ้มกันคนสำคัญเนี่ยเขาจะชูโรงในเรื่องของ เขาเรียกว่า รถกันกระสุนอะเออเขาจะเป็นรถเบนซ์ถ้าไปถ่ายทำในยุโรปอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้ว่ารถเบนซ์อะมันเป็นยี่ห้อสัญชาติยุโรปก็คืออเมริของไม่ใช่ของอเมริกันของเยอรมันเนาะคืออย่าง เมื่อก่อนอะพรรคนาซีของสมัยสงครามอะคือยี่ห้อเบนซ์เนี่ยเขาผลิตนิยมใช้ในกองทัพของนาซีกันเยอะของเยอรมันเนาะจนพัฒนามาถึงแข็งแกร่งอะไรเนี้ยแข็งแกร่งจนถึงปัจจุบันกันกระสุนนู่นนี่นั่นได้เนี่ย รองลงมาในยุโรปที่เขาถ่ายทำในยุโรปเท่าที่ผมสังเกตนะก็จะเป็นออดี้เออออดี้หรือว่าไม่ก็วอลโวเอออย่างเงี้ยก็ยิ่งเป็นหนังอย่างส่วนค่ายฮอลลีวูดเนี่ยผมเห็นหลักๆนะที่เขาใช้นะก็คือเชฟโรเลตเป็นหลักเลยเออถ่ายพวกหนังอะไรละอย่างหนังฟอร์มยักษ์ที่เห็นชัดสุดก็คือ Transformer เออเนี่ยเห็นชัดเลยแบบว่าเห็นเชฟโรเลตอ่ะบอกโอ้โหมากันเต็มเลยนะครับคือไม่เห็นแบบมีแบบว่าโตโยต้าฮอนด้า ฮุนได หรือว่าMG เอออย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นมิซูบิชิมาสด้าอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผม ก็คือไม่ค่อยเห็นไอ้ยี่ห้อของฝั่งเอเชียเลยอ่ะเออเนาะเออก็อาจจะมองในมุมว่าไปตีตลาดตะวันตกไม่ได้หรือว่ายังไง อืมแต่ผมเคยเห็นหนังฝรั่งที่แบบว่าเป็นอาจจะเป็นแนวครอบครัวอะไรเงี้ยที่เห็นอยู่บ้างครับเห็นเป็นรถยี่ห้อโตโยต้าที่ฝั่งตะวันตกที่เขานิยมเห็นในหนังนะแวบๆนะผมเคยเห็นแวบๆโตโยต้าพีอุสอ่ะเออโตโยต้าพีอุสนี่ผมเห็นแวบๆแล้วมันก็หายไปเลยแล้วก็เห็นน้อยมากไม่ค่อยเห็นเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นอ่ะหนังฮอลลีวูดก็เป็นเชฟโรเลตใช้เชฟโรเลตในการถ่ายทำเป็นหลักเลยนะครับ หรือว่ารถไอ้พวกสัญชาติของเอเชียมันไปตีตลาดฝั่งตะวันตกไม่ได้หรือว่ายังไงเนาะแต่บ้านเราเนี่ยบอกได้เลยนะที่เราเห็นเนี่ยเชฟโรเลตอ่ะไม่เป็นที่นิยมเลยฟอร์ดด้วยนะครับเห็นมีคนใช้อยู่แต่ใช้น้อยมากเออใช้น้อยมากไม่ค่อยใช้กันแพร่หลายอ่ะนะครับเหมือนพวกโตโยต้าฮอนด้า ฮุนไดนี่ก็พอเห็นอยู่บ้างเนาะแต่ MG นี่เยอะอยู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยมาสด้าเนี่ยค่ายญี่ปุ่นนี่ถือว่าเยอะเลยนะครับ อาจจะผมมองในมุมว่า อาจจะเป็นเพราะศูนย์มันน้อยหรือเปล่าวะหรือว่า แหล่งผลิตอะไรอะไรเงี้ยมันต้นทุนมันสูงหรือเปล่ามันมาไกลจาก ไม่มีโรงงานที่ผลิตของเชฟโรเลตของฟอร์ดอยู่ในเอเชียอาคเนย์หรือว่าเอเชียบ้านเราอะไรหรือเปล่า มันก็เลยบอกว่าเวลาสั่งอะไรมันแพงหรือเปล่าเอออาจจะเป็นอย่างนั้นนะแต่พวกเบนซ์พวกอะไรคนก็ซื้อมาอยู่นี่ใช่ไหมครับ หรือว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า หรือว่ามันเป็นเขาเรียกว่า ชาตินิยมอย่างหนึ่งหรือเปล่าเออนี่ผมก็ไม่รู้ได้นะเพื่อนๆครับเพราะว่าหนังฮอลลีวูดนี่เขาจะแบบว่าเคลมเชฟโรเลตมาตลอดเลยเออ ถ้าเห็นชัดก็ทรานส์ฟอร์เมอร์อ่ะบัมเบิลบีอ่ะบัมเบิลบีเนี่ยเชฟโรเลตของจริงแล้วสวยๆอย่างนั้นอ่ะเออนะครับอย่างจอห์นวิกจอห์นวิกก็เป็นเชฟโรเลตเป็นเชฟโรเลตฟุตเออเขาไม่ใช่เชฟโรเลตรุ่นคลาสสิกอ่ะเออรถคลาสสิกอ่ะเป็น198 197อะไรสักอย่าง1973 1976อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยอย่าง Walking Dead อย่างเงี้ยเออหนังหลายๆเรื่องเลยอย่างบาร์บี้บาร์บี้ก็ยังผมก็ยังเห็นแวบๆนะว่ามีโลโก้เชฟโรเลตอยู่อย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างแต่เป็นค่ายแต่ถ้าเป็นฝั่งของ ถ้าไปถ่ายทำในยุโรปเนี่ยมันก็จะเป็นของยุโรปไปเลยเนาะเออก็ไม่ค่อยเห็นนะหรือว่ามัน เอาจริง ๆ แล้วฟากตะวันตกนี่คือแบรนด์เอเชียแบรนด์ญี่ปุ่นนี่คือไปตีตลาดไม่ได้เลย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพื่อนๆครับ ว่ามันเป็นอย่างไร อันนี้มาชวนพูดคุยนะชวนเพื่อนๆพูดคุย ตั้งแบบว่ากระทู้หรือว่าเป็นประเด็นปลายเปิดให้เพื่อนๆได้มาสนทนากันเนาะเออเนาะว่าทำไมว่าสงสัยว่าทำไมหนังฝรั่งเนี่ยชอบใช้นิยมใช้เชฟโรเลตเป็นหลักเลยเออนะแล้วก็ฟอร์ดด้วย ล่าสุดดูหนังเรื่องอะไรวะ หนังเรื่องอะไรนะThe Beekeeper อะ The Beekeeper นี่ก็ เป็นแนวที่แบบว่า รถฟอร์ดอะเออพระเอกก็ใช้รถฟอร์ดนะเออใช้รถฟอร์ดไม่มีโตโยต้านะ <laughs> ไม่มีโตโยต้าเลยนะครับ ไม่มีโตโยต้าฮอนด้า เออซูซูกิอะไรอย่างนั้นเลยนะเออแปลกแปลกแปลกสำหรับเราหรือเปล่า หรือว่าไม่แปลกสำหรับ ฝั่งตะวันตกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะชวนเพื่อนๆสนทนาพูดคุยเนาะเผื่อเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยต่างประเทศอาจจะเฮ้ย ที่นี่เขานิยมอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเรามาชวนเล่าสู่กันฟังเนาะประมาณนั้นครับ